สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ นะครับ ในรอบนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน หก ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครเราไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ แล้วก็ให้เราลองกดสมัครเน็ตให้ครบทุกตัวนะครับ เผื่อว่าจะได้สักตัวนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง ดอกจันหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สองนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่หกนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามเจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามเจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ก็ให้เราลองกดสมัครให้ครบทุกตัวเลยนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ